ตำปูปลาร้า
ตำปูปลาร้านะครับ
จ้า
แจ๋ว
ใส่กระเทียมก่อน
แจ๋วแน่แหละเพราะว่าคนตำก็แจ๋ว
เดี๋ยว
70ยังแจ๋วใช่ไหม
70แล้ว71แล้วหนูเอ้ย
71ยังแจ๋วครับนี่
ไม่แจ๋วแล้วปวดหลัง
ปวดหลังก็ยังตำได้ฝีมือเหมือนเดิมแหละ ตำลาว
ตำลาว
โอเคโอเค อันนี้คือตำไทยเสร็จเรียบร้อย
ถ่ายไปเลย ถ่ายให้ดูเลย
อันนี้ตำลาวตำมาก่อนอันนี้ถ่าย ตำไทย มีปูด้วยนี่
ปูนา
แจ๋วปูนา
บอกกับปูนาบอกคน
นี่ตำลาวครับ
<laughs>
ก็เหมือนกันก็ใส่มะนาวเหมือนกันใส่น้ำปลาร้าแค่นั้นเองอันนี้อันนั้นเอ้ยน้ำมะขามครับ
นี่มะขาม มะขาม
อันเมื่อกี้ไม่ได้ใส่แล้วน้ำมะขาม
ไม่ได้ใส่เปรี้ยวแหละมะนาวใส่เยอะเลยเปรี้ยว
อ๋อ ใส่มะนาวไปแทนนะใช่ไหม
ได้
เออถูกสูตร
น้ำมันจะเยอะนะ
เนาะ จับดีๆเดี๋ยวหล่น
อันนี้ปลา